สวัสดีค่ะ เทปนี้ก็จะเป็น เอ่อ part ที่สองที่ต่อมาจาก part แรกที่เกี่ยวกับ เอ่อ บทเรียนค่าต่างแสงของวัตถุที่พบได้ในธรรมชาตินะคะ ก็ที่ทำเป็น part ที่สองออกมาเนี่ยก็เป็นเพราะว่ากลัวว่าคนที่ดูวิดีโอแรกเนี่ยจะยัง เอ่อ มีคำถามหรือมีข้อสงสัยอะไรหลายอย่าง เพราะว่า <laughs> ทำวิดีโอแรกออกมาแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ คือการอธิบายอะไรเนี่ยยังไม่ละเอียดพอก็เลยทำวิดีโออันเนี้ยแยกออกมาอีกอันนึง เผื่อว่าคนที่ดูแล้วเนี่ยจะดูแล้วเข้าใจมากขึ้นนะคะ ค่ะ งั้นเราก็ไม่ต้องพิลี้พิไลมาเริ่มกันเลย เอ่อ ดูจากค่า value scale ตรงนี้นะคะ มันก็จะเหมือนกับวิดีโอแรกที่เราอธิบายไปก็คือว่าจากด้านขวามาด้านซ้ายเนี่ยเข้มไปอ่อน value scale ก็เป็นอย่างนั้นนะคะ เหมือนกัน แล้วก็แบ่งออกเป็น สาม ส่วนเท่าๆกันก็คือ หนึ่ง สอง สาม step ตรงนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม เนี่ยเราเรียกว่า light สี่ ห้า หก คือ half tone เจ็ด แปด เก้า คือ dark ก็แบ่งเหมือนกันนะคะ เหมือน เหมือนวิดีโอแรกเลย เหมือน เหมือนกันเด๊ะ ทีนี้เนี่ยเราจะเอา value scale อันเนี้ยมาใช้กับงานของเราซึ่งเป็นทรงกลมด้านล่าง เราจะเริ่มเห็นว่า เออ มันมีความสำคัญยังไงนะว่า เออ ไอ้ value scale อันเนี้ยจะเอาไปใช้ยังไง ที่จะเอามาใช้หรือ เอ่อ มีความสำคัญเนี่ย ก็เพราะว่าเราจะเอามาใช้ในทรงกลมด้านล่างของเราอันนี้นะคะ เผื่อว่าใครที่เห็นแล้วเนี่ยก็จะเข้าใจมากขึ้นว่า เออ ทำไมเราถึงต้องทำ value scale ด้วย อะไรอย่างเงี้ย เออ มันมีความสำคัญนะคะ เพราะว่ามันสามารถเอาไปใช้กับรูปทรงสามมิติใน เอ่อ สภาพแวดล้อมธรรมชาติทั่วไปได้นะคะ ค่ะ งั้นก็มาเริ่มกันเลย เอ่อ ส่วน step แรกเนี่ย ที่เราเห็นเป็นขาวๆเนี่ย เราใช้กับส่วนที่เราเรียกว่าไฮไลท์ ที่มันขาวที่สุดตรงนี้เนี่ย เอ่อ มันก็พอพูดได้ว่ามันเป็นเพราะว่า มันเป็นส่วนที่แสงเนี่ยมีกำลังแรงที่สุด แต่ทีนี้เนี่ย เนื่องจากมันเป็น มันเป็นคำพูดที่เราเรียกว่าไฮไลท์ ไฮไลท์เนี่ยจริงๆมันก็คือ เอ่อ จริงๆแล้วเนี่ยมันคือแสงสะท้อน มันคือแสงที่ เอ่อ เดินทางมาเป็นเส้นตรงอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วมันก็มากระทบกับวัตถุ แล้วเสร็จแล้วมันก็สะท้อนเข้าตาเรา พอมันสะท้อนเข้าตาเราโดยตรงอย่างนี้เนี่ย มันก็เลย เราก็เลยเห็นเป็นสีขาว เป็นสีขาวๆอะค่ะ ถ้าสมมุติว่าเป็นทรงกลมที่มีความ เอ่อ มันวาวมากๆอย่างเงี้ยค่ะ เราจะเห็น เราจะเห็นเหมือนเป็นจุดเลยค่ะ เป็นจุดสีขาวๆ ซึ่งตรงนี้เราเรียกว่าไฮไลท์ มันคือแสงสะท้อนนั่นเองค่ะ แสงสะท้อนของแสง เสร็จแล้วทีนี้เราเราเลื่อนจาก เอ่อ step แรกมาเป็น step ที่สองและสาม step ที่สองและสามเนี่ยมันก็จะเรียกว่าเป็น local light ก็คือ เอ่อ เป็นส่วนที่ถัดออกมาจากไฮไลท์ตรงนี้นะคะ เราเรียกว่า local light เสร็จแล้วเนี่ยเราเรามาตรงช่วงของ half tone เลย half tone เนี่ยก็คือนี่นะคะ ตรงช่วงนี้ half tone เป็นช่วงสีเทาๆตรงนี้ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับเส้น terminator เส้น terminator เนี่ยคืออันนี้ค่ะ เส้น terminator เนี่ยดูดูที่ปลายดินสอนะในเส้น terminator คืออันนี้ นี่นี่คือเส้น terminator ชึบชึบนี่เส้น terminator นะ ทีนี้ส่วนของ half tone เนี่ยก็จะอยู่ก่อนเส้น terminator ก็จะอยู่ตรงนี้ นี่ตรงนี้ ก็จะเป็น step ที่ สี่ ห้า หก อยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วเนี่ย ถัดออกมาจากที่ หก เนี่ย บางคนอาจจะสงสัย เออ มันน่าจะเป็น เจ็ด เนาะ มันน่าจะเป็น step ที่ เจ็ด เพราะว่าต่อจาก หก มันก็ต้องเป็น เจ็ด สิ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ ส่วนที่อยู่หลังเส้น Terminator ไปเนี่ย มันเป็นส่วนที่เป็นเงาใช่ไหมคะ ส่วนของที่เป็นเงาหมดเลยเนี่ย ส่วนตรงนี้เนี่ย ตรงเนี้ย เอ่อ หลังจากเส้น Terminator เนี่ย ตรงนี้เป็นส่วนที่เข้มมากนะคะ ความเข้มตรงนี้เนี่ย เราใช้ step ที่ แปด ถามว่าทำไมมันถึงเป็น step ที่ แปด เอ่อ เพราะว่ามันได้รับอิทธิพลจากแสงสะท้อนน้อย แต่เดี๋ยวก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ย เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับความเข้มตรงนี้ก่อน ไอ้ส่วนที่มันเข้มตรงนี้เนี่ย เราเรียกมันว่า core shadow core shadow core shadow จะอยู่ด้านหลัง เอ้ย ไม่ใช่ เอ่อ จะอยู่ จะอยู่หลัง หลังเส้น terminator ตรงนี้ นี่เส้น terminator ตรงนี้ พอเส้น terminator เสร็จก็มันก็เป็น core shadow เลย ก็จะเป็นความเข้มระดับ แปด นะคะ แล้วถามว่า เอ่อ ที่คำถามเมื่อกี้ที่ถามไปว่าทำไมมันถึงเข้มกว่า เข้มกว่าพื้นผิวตรงนี้ ซึ่งมันอยู่ มันอยู่ในส่วนที่เป็นเงาเหมือนกัน มันเป็นเพราะว่ามันได้รับอิทธิพลจากแสงสะท้อนน้อย อย่างที่บอกไปเมื่อตะกี้ใช่ไหมคะ มันแสงมันเดินทางจากช่วงนี้ก็คือขวาบนใช่ไหมคะ เดินทางเป็นเส้นตรง ดูที่ดินสอ เดินทางเป็นเส้นตรง ไปที่พื้น ตกกระทบที่พื้นเสร็จปุ๊บ มันก็สะท้อน สะท้อนเข้าไปที่ลูกบอล เนี่ยสะท้อนแบบนี้ก็สะท้อนไปฟึบเดินทางมาเป็นเส้นตรงแบบนี้ เสร็จแล้วก็สะท้อนไปที่ลูกบอล ทีนี้เนี่ยส่วนที่มันมันเป็นทรงกลมทรงกลมที่อยู่ติดกับที่พื้นเนี่ย มันได้รับอิทธิพลจากแสงสะท้อนเยอะกว่าช่วงของเงาที่อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงส่วนที่เป็นเงาตรงนี้เนี่ยมันเลยมีความอ่อนกว่าเอ่ออ่อนกว่าเงาที่อยู่ตรง core shadow เงาที่ core shadow เนี่ยก็เลยเข้มกว่าเงาที่อยู่ตรงนี้ โอเค ต่อจาก core shadow เนี่ยซึ่งเป็น step ที่แปดเนี่ยเราก็มากลับมาที่ step ที่เจ็ดซึ่งก็คือเอ่อส่วนของเงาที่เรียกว่า form shadow form shadow เนี่ยจะอยู่ที่ step ที่เจ็ด เพราะว่ามันได้รับอิทธิพลจากแสงสะท้อนถูกไหมคะ เออมันได้รับอิทธิพลจากแสงสะท้อนมันก็เลยมีความอ่อนกว่า core shadow พอเราพูดถึง core shadow และ form shadow แล้วเราก็มาพูดถึง เอ่อ cast shadow บ้าง cast shadow เนี่ยคือเงาที่ตกกระทบที่พื้น นี่อยู่นี่ นี่เห็นเป็นกลมๆอันนี้ นี่ cast shadow เนี่ยมันคือเงาที่เอ่อทอดลงมาจากทรงกลมของเราหรือวัตถุหรืออะไรก็แล้วแต่ เนี่ยเนื่องจากว่าภาพนี้มันเป็นทรงกลมนะคะ เงาที่มันทอดลงมาเนี่ยมันก็เลยเป็นแบบนี้ นี่เป็นเป็นคล้ายๆกันทรงทรงกลมคล้ายๆกัน อันนี้มันก็จะรีๆหน่อย เอ่อส่วนที่เป็นมืดๆตรงเนี้ยที่มันอยู่ตรงใต้ก้นของทรงกลมตรงเนี้ยซึ่งมันมืดมากอะตรงเนี้ยมันจะใช้ step ที่เก้าเราจะเห็นว่ามันเข้มมากตรงนี้เราเรียกว่า dark accent เนี่ยมันมันเข้มมากเพราะว่าแสงเนี่ยมันเข้ามาไม่ถึง หรือมันได้รับอิทธิพลจากแสงน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงเข้มมากแล้วเราก็ใช้ step ที่เก้าซึ่งเป็นส่วนที่เข้มที่สุดในการลงตรงนี้ ตรงนี้ก็เรียกว่า dark dark accent เรียกว่า dark accent ค่ะ ก็คิดว่าอธิบายไปประมาณนี้น่าจะพอเข้าใจมากขึ้นนะคะ <laughs> เอ่อเข้าใจจริงๆไหม คือเพราะว่าที่เราต้องเรียนทั้ง value scale และการแรเงาทรงกลมเนี่ย เป็นเพราะว่า เอ่อ เราจะเอาสองสิ่งนี้ไปใช้กับการแรเงาหรือวาดรูปวัตถุต่างๆที่เราพบเห็นทั่วไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ คือเป็นวัตถุอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าเราใช้ความเข้มและความอ่อน หรือสีดำและสีขาวตรงเนี้ย เอ่อ เรา ถ้าเรารู้หลักแล้วเรารู้วิธีเนี่ย ใช้สองอย่างเนี้ยในการแรเงา เราจะแรเงามันออกมาได้เหมือนเป็นรูปทรงสามมิติที่ดูมีความ เอ่อ สมจริง คือดูนูนขึ้นมาเลย ทั้งๆที่เราวาดบนกระดาษ คือกระดาษเนี่ยมันเป็นสองมิติใช่ไหม แต่ว่าเราใช้ความเข้มและความอ่อนเนี่ยมาสร้างภาพลวงตา ให้รู้สึกว่าภาพเนี่ยมันเป็นสามมิติ เออ มันจะดูแบบมีมวล วัตถุเนี่ยจะดูมีมวลขึ้นมาเลย แล้วก็เราจะเห็นมันเป็นรูปทรงสามมิติ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องทำความเข้าใจ value scale และ เอ่อ ฝึกในการแรเงาทรงกลมนะคะ ซึ่ง เอ่อ เราก็จะเอาทั้งสองอย่างเนี้ยไปใช้กับวัตถุโดยทั่วไปในธรรมชาติ ค่ะ ก็เราอธิบายประมาณแค่นี้ก็คิดว่าน่าจะ <laughs> พอ พอเข้าใจพอสมควร เออ พอเข้าใจบ้าง ก็ถ้าใครมีคำถามอะไรก็ไม่ต้องเกรงใจนะคะ ก็ถามมาในคอมเมนต์ได้ เผื่อว่า เอ่อ ถ้าเห็นเนี่ยเดี๋ยวจะตอบให้ ก็ เอ่อ เอาเป็นว่าเทปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ ค่ะ ก็แค่นี้ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ